You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีเวียงพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผม แล้ว Hiano ก็อยู่กับเว็บ uplay เจ็ดแปดเก้านะเป็นเว็บเดียวเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับผมแล้วตอนนี้เฮียก็อยู่กับเกม Thai River Wonder นะครับผมหรือว่าเกมตลาดน้ำนั่นเองก็พอดีก็มีคนดูจากทางบ้านนะครับผมได้ request เข้ามาว่าให้เฮียลองเล่นเกมตลาดน้ำให้ดูหน่อยนะครับด้วยทุนสามร้อยกว่าบาทจะซื้อหรือปั่นก็ได้แล้วแต่เฮียนะก็โอเคครับวันนี้เฮียก็จะมา เดินทางสายซื้อแล้วกันนะ ว่า ทุนสามร้อยกว่าบาทเนี่ยเฮียจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ แล้วก็จะซื้อได้กี่ไม้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าของพวกนี้มันไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเสมอนะ แล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามนะไปครับลุย โอเคครับเราก็มาอยู่หน้าเกมมาที่เรียบร้อยนะทุนสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็อยู่ที่เบสสี่บาทนะอันนี้รอยผมเล่นได้รอบที่แล้วนะไปครับอุ่นเครื่องสิบรอบก่อนแล้วกันนะ <laughs> ก็สำหรับใครที่ติดตามผมจะรู้นะว่าผมจะใช้การอุ่นเครื่องนี้เพื่อแบบ เรียกว่าวอร์มอ่ะ <laughs> ก็สำหรับท่านผู้ชมใดที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วผมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่มรักที่ทางของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็แอดกันเข้ามาได้นะครับผมฟรีไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นเลยนะ มา คนดูขอมาเดี๋ยววันนี้จะจัดให้ชมกันแบบสาสมใจเลยนะผมก็ ไป ขอปั่นอีกสักหน่อยแล้วกันแบบชอบชอบแบบเสี่ยงเสี่ยงอ่ะ สักสี่ห้ารอบแล้วกันนะเดี๋ยวเปิดเทอร์โบโอเคโอ้โห เงียบอ่ะ ปิด ซื้อ โบะ จบชัยโอ้โห มีห้าตัวมีหกตัวแน่ๆมาแล้วห้ามาแล้ว อือหือ โอ้โหหกตัวคนดู เวลาเข้าเยอะๆนี่แม่งโคตรเสี่ยงเกลือเลยนะผมจะบอกนะ โหเงียบอ่ะ มะนาวสวย เออ เอสวย เจแถวแรก ไม่มาเป็นคิวอ่ะคนดู ถ้าไม้นี่ไม่รอดก็ จบครับแยกย้าย <laughs> แต่ถ้ารอดก็ได้ไปต่อนะ อาจจะ ได้ปั่นสักนิดสักหน่อยแล้วกันแต่ผมดูทรงแล้วน่าจะรอดนะ มาดิมะนาวมาดิได้วายปลาหมึกแถวแรกลูกพ่อไม่มาได้เคได้เจปลาหมึกแถวแรก มาแล้วปลาหมึกมาแล้วร้อยแปดบาทรอดแล้วว่าคนดู ปลาหมึกแถวบนนะครับ ลูกเคสวย เอาได้ดอกไม้มาดิมาดิสี่สิบสี่โอ้โหจบแล้วว่ะ เสียดายวายมากเลย มาดิมะนาวโอ้โหยี่สิบแปด ผักโอ้โห ผักเขียวมาสองแถวแรกนะมึงสนุก เคมาดิ โอ้โหจบอ่ะ เหลือสี่รอบนะครับผมตอนนี้เราไม่ขาดทุนแล้วนะแต่เรามีกำไรอยู่สิบกว่าบาทเองนะ โอ้โหว้าวอีกแล้วว่ะ เดี๋ยวว้าวเพื่อน มาที่รอบสุดท้าย โอ้ได้สิบเออได้วายสองตัวว่ะโอเคคิวต่อสามสวยมาดีครับอีกเจ็ดสิบสอง โอ้โห โอเคครับมีกำไรมา หนึ่งร้อยสองบาทนะสำหรับไม้แรกของเราถือว่าเปิดตัวได้สวยนะ ไม้แรกบวกหนึ่งร้อยสองบาทไม้ต่อไปบวกหนึ่งพันสองร้อย ไม้ต่อไปบวกหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดเคดูดิความคิด ต่อเลยครับผม ผมดูทรงแล้ว สี่มา โอ้โหถ้าตัวที่สี่มันเข้าแล้วจะได้ลุ้นตัวที่ห้าต่อนะโอ้โหมันมันไม่มาแล้วก็ได้แค่สี่ตัวเท่านั้นแหละ เพราะว่า แม่ค้านี่แบบยากมากเลยที่มันจะซ้อนกันนะ มาดิ มาดิครับได้เคมาวะเอแถวแรกโอ้โหเนี่ยเสียดายวายชิบหายเลยว่ะคนดูเคเวลาไม่เข้าเนี่ย เจสวยได้วายสองตัวเอา เอามาดิสี่สิบเก้าอุ้ยวายสามตัวเคโอ้โหโดนแต่ตัวถูกร้อยหกสิบโอเคโอ้โหเนี่ยถ้าเป็นดอกไม้มานะมึงเอ้ยมิ่งเมืองเลยสัตว์เอ้ย สองร้อยห้าสิบห้าโอเค ไม่น่าจะขาดทุนนะไม้นี้บอกแล้วไม้นี้น่าจะบวกพันสองร้อย จัดไปโอ้โหมาอีกเจ็ดบาทโอ้โหมะม่วง เออลูกสิบเอ โอ้โหชมพู่แถวแรกไม่มาวะ อือหือ มันก็ไม่เกลือหรอกนะแต่มันมันจ่ายผมน้อยมากเลยอะ ผัก ได้สิบผักต้องมาแล้วแถวสามผักโอ้ไม่มาวะผัก เออมึงมาตอนวายไม่มี อือหือ สองรอบครับโอ้โหว้าวอีกแล้ว หนึ่งรอบครับโอ้โหว้าวว่ะรอบสุดท้าย โอ้โห ว้าวสามรอบติดเลยเท่ มานี้บอกมาเจ็ดสิบเอ็ดบาท เท่ โคตรเอา มาครับ กดยกเลิกก่อนสามรอบนะ สูตรลับ สิบสองรอบหมุน มาไม้ที่สามครับเรามาดูจะรอดหรือเปล่านะ อุ้ยโอเคเปิดตัวได้สวยคนดูยึดเคมาดิ แต่คูณมันยังน้อยอยู่มาดิยึดเคโอ้โหเสียดายตัวคูณมันน้อยว่ะ โอ้โหเปิดมา หมุนแรกก็เอาเลยอ่ะคนดูแต่เสียดายเมื่อกี้ตัวคูณมันน้อยนะครับมันก็เลยได้น้อย มาดิเจ สิบมันโอ้โหไม่ได้ เอ้ยไม่เอาลูกพ่อ มาดิมะม่วงสวย กินเลยวะเนี่ยมะนาวสวยสิบ โอ้โหไม่ได้ว่ะเอ้ยได้สิบเออมันมีวายนี่ว่ะผมก็ตาลายหมดแล้วเนี่ย มาดิสิบเคไป โอ้โหเคไม่มาเค ทีสาม อือหือสอง ขอให้มันไม่ขาดทุนก็พอนะแต่ไม้นี้ผมว่าน่าจะขาดแล้วแหละไอสัตว์เอ้ย ยึดเคขาดทุนจริงๆด้วย ขาดทุนไปร้อยสิบเจ็ดบาท หยาบเลยงานหยาบเลย เมื่อกี้ผมกดยกเลิกสามครั้งนะสูตรนี้ไม่ผ่านเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใช้สูตรใหม่ หนึ่ง สอง ไปครับโบ๊ะเข้าไป สูตรนี้มาดูว่าสูตรนี้จะผ่านหรือเปล่า หมายที่สี่หรือเปล่าวะคนดู เออไม้ที่สี่เว้ย นี่ทุนผมพกทุนมาสามร้อยห้าสิบซื้อได้สี่ไม้นี่ไม้ละสามร้อยถือว่าแม่งเกมมันไม่เกลือเลยนะคุณดูนะ เอาจริงนะ แม่บางคนซื้อไม้เดียวก็หมดแล้วสามร้อยเนี่ย แดงก็ผมดวงยังดีอยู่แค่ผมไม่หยุดเฉยๆอะ เอาให้สุดหยุดได้ไงโอ้โหเค เฮ้ยเพื่อน โอ้โหมีแววอ่ะ เฮ้ยมาดิวายสองตัวเอาดิเคมาดิมาดิครับตัวแพงไหมโอ้โหตัวคุณอุ้ยสามตัวเลยว่ะโอ้โหมะนาวไม่มาแถวแรกด้วย มะนาว ไม่มาว่ะ ยังรอดอยู่นะคุณดูนะถือว่ายังรอดอยู่นะ อีกเจ็ดรอบหมุนตัวคุณอยู่ที่คูณหกนี่สบายเลยเนี่ย ถ้าไม่ว่าวเยอะนะโอ้โหมาดิเอ โอ้โหเงียบ มาดินะนาวเปลี่ยนวายได้ผลไอเออผักสวย ดอกไม้ไม่มาได้เจว่ะโอเค โอ้โห เจสวยได้วายได้อะไร โอ้โหไม่ได้อะไรเสียดายวายที่ผ่านดีว่ะคุณดู เนี่ยได้วายอีกแล้ว K ได้ K มา Q มาแถวแรกได้ A ด้วยโอ้โหได้ A ได้ J หมดแล้วโอ้โหได้ K Q แถวแรก เออมาดิได้ Y ต่อมะนาวแถวแรก มะนาวไม่มาได้ J ได้ตัวเบามะนาวมะนาวมะนาวไม่มาได้สิบมะนาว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  ไม้นี้ไม่ขาดทุนแล้วนะครับผม ดวงดีอะครับผม โอ้โห มีกำไรแปดสิบสี่บาทเด็ดโด แบบขอหมุนหา scatter แล้วกันนะ ใช้ใช้เทคนิคที่ผมเคยใช้ประจำนะแต่ เทคนิคนี้ผมส่วนใหญ่เลยผมใช้ในช่วงเวลานะอันนี้มันไม่ได้อยู่ในช่วงเวลานะ ก็ ลองดูนะว่ามันจะรอดหรือเปล่านะเออมาละสองตัวฮะลองดูมา ลุยฮะ โบเข้าไป สี่ตัวอุ้ยสี่ตัวแถวเดียวกันด้วยเคมีโอกาสนะเนี่ย โอ้โห โอ้โหคนดู ผมว่าเทคนิคนี้ใช้ไม่ได้นอกช่วงเวลาว่ะเละเลยคนดู ดูสิ โอเค งานหยาบแล้วว่ะ โอ้โห โอเค กูไม่น่าห้าวเลย งานหยาบว่ะไม่พอซื้อละ <laughs> ปั่นนี้ก็ได้เว้ยไป ลุยครับสายปั่นอย่างเราอย่าไปกลัวอย่าไปหยอง มาเหลือร้อยกว่าบาทนี้ก็มาดูจะปั่นเข้าฟรีหรือเปล่านะ โอ้โห โอ้โห หนักเลย ว้าวหนักเลย อือหือสิบ อือหือ เค โอเค โอ้โหยัดเค เริ่มแห้งแล้วอุ้ยได้ผักมาดิ มาดิโอ้โหเริ่มแห้งแล้วคนดู สิบ คิว โอ้โห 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 คิว โอ้โห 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 ไม่น่าจะรอดนะครับคุณดูนะ เฮ้ยยังมีความหวังว่ะ มันยังให้ความหวังเราอยู่คนดูมา จังหวะนรกสักทีดี เข้าโป้งแตกพันแล้วอะไรเงี้ย สัตว์หมด สวัสดีครับสั่งได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสรุปแล้วไม่รอดนะครับคนดูก็ซื้อไปได้ห้าไม้นะ ทุนสามร้อยห้าสิบสำหรับวันนี้เป็นเกมที่คนดูได้ request เข้ามานะครับก็ โอเคครับก็สำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียและชอบนะครับเฮียฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะแล้วก็ถ้าอยากให้เฮียเล่นเกมไหนอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปกันเลยนะครับผมก็วันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย